မင်္ဂလာပါဘယေမင်္ဂလာပါရှင်မိန်းကလေးယောဂာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးချင်ပါတယ်ဟုတ်မေးလို့ရပါတယ်မိန်းမအင်္ဂါကိုဘယ်လိုပြောလဲအဝယဝเพศหญิงอဝယဝเพศหญิงမွေးလန်းចောင်းကိုហៅយោចងคลอดចងคลอดតឯងកောင်းကိုປາກမົດລູກປາກမົດລູກតឯងងူយោမົດລູກမົດລູກ ตาอปโป่เปียงกยังอุบลปยาเลยท่อน้ำไข่ท่อน้ำไข่ตาอูเองกูว่ารังไข่รังไข่แต่เองเขาห้องกินสาวว่ายออมะเร็งปักมดลูกมะเร็งปักมดลูกโป่มาห้องเพื่อไหนด้วิสเนหน่าอุบลเปยาเลยเลือดออกเพลิดปกติเลือดออกเพลิดปกติยินดากินสาวอุบลปยาเลยมะเร็งเต้านม มะเร็งเต้านอมอเต๊กินเสามะเร็งตับมะเร็งตับเต้เอตาอุ่นกินเสามะเร็งรังไข่มะเร็งรงังไข่เฮาเจ๊จูจะมาเร็ฮค่ะที่ฉันเดไทันสกาลีหีืิชี้เจแค่เนาะวิดีโอเราไปเริ่มเพียรไปเม